สวัสดีค่ะ วันนี้ใจเมจจะพาเพื่อนๆมา DIY ผนังที่ดูจืดๆให้ดูมีมิติ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ขั้นแรกให้เตรียมอุปกรณ์ เทปกาวกระดาษ ลูกกลิ้ง แปรงทาสีเบอร์ 2 ถาดสี ผลิตภัณฑ์ DimetSolaGard ผ้าใบกันเปื้อน ไม้กวาด ผ้าทำความสะอาด ฟองน้ำอเนกประสงค์ ขั้นตอนต่อมาให้ใช้ไม้กวาดและผ้าทำความสะอาดพื้นผิวที่ต้องการ DIY เพื่อลดฝุ่นและเพิ่มการยึดเกาะของเม็ดสี ขั้นตอนถัดมาใช้เทปกาวกระดาษกำหนดช่องที่จะทำลวดลาย โดยให้ติดแนวยาวก่อน ขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆที่จะทำการ DIY ผนังตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการ เมื่อกำหนดพื้นที่ได้แล้ว ให้ใช้เทปกาวกระดาษติดเป็นแนวตั้ง โดยสว่างช่องให้เหมือนตัวอิฐทำจนเต็มพื้นที่แล้ว ใช้ลูกกลิ้งเปล่ากดทับเทปกาวกระดาษให้แน่นขึ้น เพื่อลดการที่สีจะทะลุกระดาษกาว ต่อมาให้ปูผ้าใบกันเปื้อนให้เต็มบริเวณ สีที่ทาแล้วจะได้ไม่หยดลงบนพื้นปูนด้านล่าง ขั้นตอนถัดมา เทผลิตภัณฑ์ DimetSolaGard ลงบนถาดสี เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสีโซลาการ์ดสีอิฐนี้ ดูสดและมีเนื้อสีที่เนียนมาก แถมทาได้พื้นที่เยอะด้วย จากนั้นใช้แปรงทาสี ทาบริเวณขอบผนังที่ทายาก เพื่อลดโอกาสการทาสีเกินช่องที่กำหนด แล้วใช้ลูกกลิ้งจุ่มสี ทาให้ทั่วพื้นผิวที่เรากำหนด จะเห็นได้ว่าช่างจุ่มสีไม่กี่ครั้ง แต่ใช้ลูกกลิ้งทาทั่วบริเวณได้เต็มพื้นที่ นี่คือข้อดีของโซลาการ์ดสีทาภายนอก ที่ได้รับนวัตกรรมและมาตรฐานจากออสเตรเลีย หลังทาสีส้มอิฐรอบแรกเต็มพื้นที่แล้ว รอ 20 นาที แล้วทาซ้ำอีกครั้ง โดยครั้งนี้ให้ใช้แปรงทาสี เพื่อเพิ่มผิวสัมผัสให้ดูคล้ายพื้นผิวอิฐมากขึ้นอีกชั้น แล้วรอ 20 นาที ขั้นตอนต่อมา เทสีแดงอมส้มลงในถาดสี แล้วใช้ฟองน้ำอเนกประสงค์ที่แห้งทำการสร้างลวดลาย โดยแตะเนื้อสีไม่ต้องเน้นน้ำหนักมาก สัมผัสให้ทั่วบริเวณ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆท่านใด เห็นว่าสีที่ทำการตกแต่งเพิ่มดูไม่สม่ำเสมอ สามารถแตะเพิ่มสีตามต้องการได้ หลังจากเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย ดึงเทปกาวกระดาษออกทีละเส้น หรือว่าจะรวบแล้วดึงทีเดียวก็ได้ และอย่าลืมดึงเทปกาวกระดาษ แนวตั้งที่เหลือออกให้หมด เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จ จะเห็นได้ว่าผนังบ้านจากสีขาวที่ไม่มีมิติอะไร กลับดูโดดเด่นได้ และสะดุดสายตาคนที่ผ่านไปผ่านมา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สาระดีๆจากไดเมทเพื่อนๆ หรือลูกค้าท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์สีไดเมทสีอาคาร สีอุตสาหกรรม งานสั่งผลิตหรืองาน OEM สามารถสอบถามได้ที่ 084-063-1495 หรือ 02-323-2800 นะคะ